อัปเดตข่าวและสถิติของลิซ่ารอบสายกันค่ะ เริ่มกันด้วยสถิติแรกเลยนะคะ ลิซ่ามียอดผู้ชมรายเดือนของศิลปินเดี่ยว K-pop สูงสุดเป็นอันดับที่ สี่ บน YouTube Music โดยมียอดผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านคน อันดับที่ หนึ่ง ได้แก่โรเซ่ อันดับที่ สอง เจนนี่ อันดับที่ สาม จีซู และอันดับที่ สี่ ลิซ่านั่นเองค่ะ อย่าลืมเพิ่มยอดให้กับลิซ่าบน YouTube ด่วนๆเลยนะคะลิลลี่ น้องออกเพลงคอนเทนต์แน่นมากๆ เสิร์ฟไม่ยั้งเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังกันด้วยนะคะ น้องจะได้มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆมาให้พวกเราฟังกันอีกนะ ข่าวต่อมานะคะ ลิซ่าสร้างเรื่องไม่หยุดเลยค่ะ คนจะเหยียบกันตุยเพื่อแย่งซื้อ labubu นะคะ ต่อแถวกันแบบยาวเฟื้อยเลยนะคะ ปกติเนี่ยเห็นแต่ฝั่งเอเชียนะคะ ที่วิ่งซื้อวิ่งต่อคิวกับยายlabubuนะคะ ตอนนี้ถึงตาฝั่งยุโรปกันบ้างแล้วค่ะ โดยรายงานข่าวล่าสุดจาก ไอ ที วี News เป็นรายการข่าวของประเทศอังกฤษที่มีผู้ติดตามมากถึง สี่จุดหก ล้านคน ลงข่าวถึงกระแสlabubuโดยให้เครดิตลิซ่าด้วยว่าเธอเป็นผู้จุดกระแสและจุดเริ่มต้นของกระแสนี้นะคะ จากการออกรายการ Vanity Fair พูดถึงของเล่นและก็ของสะสมของตัวเองนะคะ และยังมีรายงานบอกอีกด้วยว่าโพสต์ของลิซ่าเพียงแค่หนึ่งครั้งทำให้ยอดขายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของ Pop Mart Global เพิ่มขึ้นสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดดูนะคะ ลิซ่าโพสต์มากกว่า หนึ่ง ครั้ง โพสต์ถี่มากๆ จนถึงปัจจุบันก็ยังเพิ่มยอดขายให้กับ Pop Mart อยู่เลยนะคะ จะสร้างมูลค่ามหาศาลขนาดไหนทุกคน แต่ก็ว่าไม่ได้นะคะ พักหลังมานี้นะคะ ลิซ่าได้ออกสื่อดังๆหลายประเทศมาก จากกระแสlabubuถือว่างานนี้win-win นะคะทุกคน ต่อมานะคะสถิติตอนนี้เพลง Priceless มีอันดับเพิ่มขึ้นบวก สาม อันดับเลยนะคะทุกคน จุดสูงสุด peak ที่สุดคืออันดับที่ สิบเก้า บนชาร์ตวิทยุ Pop Airplay ของ Billboard ในสัปดาห์นี้ค่ะ กำลังจะแซงเพลงที่มีอันดับสูงสุดของลิซ่าในสถิตินี้ ชาร์ตนี้ก็คือ Moonlit Floor ค่ะ คืออันดับที่ สิบหก นะคะ ลิลลี่คนไหนมีญาติอยู่เมกาหรือว่าอยู่เมกานะคะ ช่วยกันโทรเข้าไปขอเพลงผ่านรายการวิทยุได้นะคะ เน้นเพลงของลิซ่าที่กำลังดังอยู่ในวิทยุเมกานะคะ ก็คือเพลง Priceless แล้วก็ Moonlit Floor นั่นเองค่ะ หรือจะขอผ่านเว็บไซต์วิทยุ แต่ต้องอยู่เมกาเท่านั้นนะคะ ถ้าอยู่ภายนอกเนี่ยมันจะไม่นับเข้าชาร์ตนี้นะคะ ถึงอันดับในวิทยุเนี่ยจะเยอะนะคะทุกคน แต่ยอด stream ยอดวิวไม่ค่อยดีเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีเพลงไหนของลิซ่าที่มียอด stream สูงพอที่จะติดชาร์ตรายวันทั่วโลกได้นะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะแปะลิงก์ playlist เพลง Priceless แล้วก็บวกกับเพลงในอัลบั้ม Alter Ego ของลิซ่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปฟังกันนะคะ รวมอยู่ใน playlist เดียวกันเลยนะคะ ก็เช้านี้นะคะมาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เช้านี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ